มาค่ะ เราจะมาบอก ทริคนะคะ เทคนิคดีๆกับการลวกผักแล้วก็ต้มไข่ยังไงนะคะ ให้ได้เป็นยางมะตูมสวยๆ การลวกผักไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีเทคนิคในการลวกเนาะ เรามีผักอยู่หลายชนิด มีหลายประเภทนะคะ เราก็จะเลือก ประเภทที่เราคิดว่ามันสุกยาก แล้วก็มีสีที่ทำให้น้ำเปลี่ยน ได้น้อยที่สุด เปลี่ยนในที่นี้ก็คือสีไม่เข้มนะคะ เพราะว่าผักที่เราเอาไปลวกนะคะ ผักที่เราเอาไปลวก ชนิดอื่นอย่างเงี้ย มันจะทำให้สีไม่สวย หรือว่าสีเข้มเกินไป หรือทำให้ผัก คงสีไม่ได้ ไม่ได้สวยงามเนาะ เราก็จะเลือก อ่า อย่างวันนี้เราจะมีผัก เราจะมีแค่อยู่ประมาณไม่กี่อย่าง ก็จะมีแครอทนะคะ คะน้า มีกวางตุ้งนิดหน่อย แล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะ ซึ่ง เราก็จะมีผัก จำเป็น เออ ไม่ใช่จำเป็นสิ เรามีผักแค่ แค่ในตู้เย็นเนาะ มันมีแค่นี้ เราก็เคลียร์ตู้เย็นออกมา อ่า เราไม่ได้ว่าจะเตรียมมีผักเยอะแยะ แต่เราก็มีอย่างนี้ แต่เราก็จะมีทริคในการต้มในการลวกของเรา อ่า ขั้นแรกก็คือเป็นแครอท เราใส่ลงไปแล้วนะคะ อ่า เมื่อสุกเห็นไหมคะ น้ำมันก็ยังไม่เปลี่ยนสียังไม่เข้ม ก็ยังได้อยู่ ผักชนิดต่อไปที่เราจะลงไปต้มหรือลวกนะคะ ก็จะมี อ่า คะน้าเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าเรามีกวางตุ้งก็ดีเนาะ แต่ทีเนี้ยวันนี้เราไม่มี เรามีคะน้า เราก็จะเอาคะน้ามาลวกนะคะ เอาไว้กินกับน้ำพริก อ่า ซึ่งวันนี้เมนูเราก็ทำแล้วแหละ เป็น อ่า ตำแจ่วเห็ดเนาะ เรามีแจ่วอยู่แล้ว เราก็จะเอาผักมาลวก อ่า เราก็จะลวกไป เอาคะน้ามาลง คะน้าก็ค่อนข้างที่จะ อ่า มันเหนียวเนาะ มันเหนียวหรือว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ได้ อ่า จะบอกว่ายังไงอะ ไม่ได้สุกง่ายเหมือนผักอย่างอื่น อ่ะ โอเค เห็นไหม เราก็ อันไหนลวกเสร็จเราก็ จริงๆแล้วการลวกผักอะ ถ้าอยากให้สีสันสวยงามนะคะ ทริคดีๆก็มีก็คือเราจะแช่ อ่า น็อกน้ำเย็นหรือน็อก เอ่อ เอาน้ำแข็งมาใส่น้ำเย็นแล้วเราก็น็อกเนาะ น็อกผักที่ลวกนะคะ แต่ว่าอันนี้เรา อ่า มีผักอยู่แค่เล็กน้อยนะคะ แต่เราก็จะบอกทริคนั่นแหละในการลวกการทำ ก็ถ้าใครทำก็อยากให้ทำปริมาณมากๆอย่างเงี้ย เราก็จะต้องมีน้ำเย็นน้ำแข็งเนาะ เวลาลวกเสร็จแล้วเราก็เอาลงน็อกน้ำเย็นเลย รับประกันว่าสีผักก็จะยังคงสีสวยงามนะคะ ถ้าเราทำขายนะ ถ้าใครเป็นแม่ค้าหรือว่า ลวกผักทำน้ำพริกอะไรขายอย่างเงี้ยอยากให้ผักของเราอ่ะมีสีสันที่สดใสนะคะหรือว่าสวยงามนะคะยังคงสีผักแบบสีสวยๆเลยก็คือลวกเสร็จน็อกน้ำแข็งนะคะน็อกน้ำเย็นนะคะรับประกันเลยว่าสีผักสวยแน่นอนขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราเหลือผักอีกชนิดหนึ่งก็คือมะเขือเราก็จะเอามะเขือเปราะที่เรามีนะคะแค่ไม่กี่ลูกพอเราเคลียร์แล้วก็คลีนตู้เย็นนะคะเราก็จะมีแค่เท่านี้แหละ อ่าหลังจากนั้นทริคของไข่อยู่ที่นี่น้ำเหลือจากต้มผักน้ำร้อนๆนะคะใส่ไข่ลงไปและต้มแค่แปดนาทีเท่านั้นนะคะตั้งเวลาเลยแปดนาทีครบแปดนาทีให้ตักขึ้นแช่ในน้ำเย็นนี่พักไว้เลยนะคะแค่นี้เราก็จะได้ไข่ยางมะตูมแบบนี้เลยเห็นไหมนี่ต้องน้ำเดือดๆนะต้มไข่แค่แปดนาทีจับเวลาเลยน้ำเดือดเอาไข่ลงแปดนาทีปุ๊บเสร็จตักออกนี่ได้ไข่ยางมะตูมนะคะเราต้มสี่ลูกเอาไปกินกับน้ำพริกเป็นไงคะสีสันสวยไหมนี่ยางมะตูมของแท้ต้องแบบนี้นะคะสำหรับคนชอบทริคแบบนี้ก็จัดไปค่ะแปดนาทีในน้ำเดือดนะคะเท่านั้นพอขอตัวนะคะสำหรับทริคตัวนี้เราก็มีมากระซิบบอกแค่นี้ขอตัวไปทานข้าวไข่ยางมะตูมกับน้ำพริกก่อนนะคะที่เราทำไว้พบกันใหม่กับทริคดีๆหรือเมนูอาหารอีกทีในรอบหน้านะคะสวัสดีค่ะ